ก็เลยถามบอกว่าพวกคุณคิดยังไงว่า ความหมายของเนี่ยลองทำให้เป็นประโยคสิประโยคนี้ความหมายคืออะไร ผู้ชายตอบก่อนอาจารย์ว่าอาจารย์ว่าอย่างนี้ดีกว่าผมถามถามอาจารย์ก่อนดีกว่า A woman without her man is nothing เนี่ยใคร nothing ใครไร้ค่า nothing ไร้ค่า woman หรือ man อ่ะเดี๋ยวกัน <laughs> man บอกว่า woman woman บอกว่า man <laughs> น่าสนใจนะน่าสนใจเออ เอาเอาอย่างนี้ใครใครว่า woman nothing ยกมือนี่เออประโยคใครว่า man nothing ใครชีวิตนี้ยังหาคำตอบไม่ได้ <laughs> อันนี้แกล้งนะแกล้งแกล้งอาจารย์ครับปรากฏว่าอย่างนี้ อาจารย์ท่านนี้เขาก็แจกกระดาษให้ทุกคนใช่ไหมใส่ punctuation คือไอ้เครื่องหมายวรรคตอนลงไปใช่ไหมปรากฏว่าพอถามผู้ชาย ผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับตอบแบบนี้ครับ ผู้ชายใส่คอมมาเข้าไปสองอัน อาจารย์ดูนะครับความสนุกของภาษาอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารใส่คอมมาไปตรงนี้ตรงนี้ทีนี้เรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าใส่เข้าไปปั๊บเนี่ย มันคือคำขยายของตรงไหนข้างหน้าใช่ไหมตัดทิ้งได้ a woman นะครับ without her man is nothing อันนี้อันนี้แปล ผู้หญิงอย่าโกรธผมนะครับอันนี้แบบประโยคเขาว่าอย่างนั้นบอก สตรีใดไร้ชายเคียงข้างสตรีนั้นย่อมไร้ค่าโอ้โหแรงไหมแรงแรงผู้หญิงไม่ยอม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 ทำงี้ได้ไงกับเราใช่ไหมแค่ใส่คอมมาไปสองตัวนี่มาบอกเราไร้ค่าเลยผู้หญิงล้างแค้น คราวนี้พอ professor บอกว่าไหนเอาคำตอบผู้หญิงมาสิผู้หญิงพร้อมใจกันตอบว่าอย่างนี้ A woman colon ทั้งหมดที่หลังตามหลังมาเนี่ยคือคำขยาย woman ใช่ไหม สตรี ปราศจากเธอเสียแล้ว ชายย่อมไร้ค่า โอ้โห จริงชอบไหมอย่างนี้ชอบปรบมือกันใหญ่ <laughs> โอเคนะครับเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงในภาษาไทยเรื่องวรรคตอนเรื่องการลำดับคำแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีพวกนี้นะครับเวลาอ่านก็อ่านให้ระวังนะยกเว้นเป็นการเล่นคำให้สนุกไปนะครับนะบางทีความหมายผิดเพี้ยนได้อาจารย์อาจจะได้งานตกงานเพราะเหตุนี้ <laughs> หรือ paper ของอาจารย์อาจจะได้รับการยอมรับหรือไม่ยอมรับอาจจะเพราะเหตุนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับนะเอาละผมขอเล่นกับตัวที่แจกไปนิดนึงนะครับอาจารย์ครับ อันนี้จบตรงภาษาตรงส่วนที่เป็น ฉาย มาลองแก้ประโยคกันนิดนึง เล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับอาจารย์มีใครอ่านหนังสือสตีฟ จ็อบส์มั้งครับเล่มหนาๆ คนแปลเนี่ยชื่ออาจารย์นงลักษณ์จารุวัฒน์นะฮะ ก็สนิทกับผมพอสมควรเพราะว่าเนื่องจากต้องทำงานด้านหนังสือด้วยกันนะครับเมื่อไม่นานนี้อาจารย์ก็ไปสอนที่สวทชนะครับแล้วก็สอนเรื่องนี้เลยแล้วผมก็เลยขอยืมท่านมานะครับนะ ใน เอกสารที่แจกให้อาจารย์เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยฉบับเต็มเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้นะครับไว้เดี๋ยวผมทิ้งให้ซิงโครตรอนแล้วกันนะครับ ตัวชอช้างจงปรับแก้ข้อความต่อไปนี้ให้มีความหมายถูกต้องนะมีมีทุกคนใช่ไหมครับ อ่ะลองดูครับลองดูนะครับผ่านไปเร็วก็ได้ข้อหนึ่ง ไหนลองอ่านหน่อย องค์ประกอบของรังแคคือกรรมพันธุ์ความเครียดอากาศแห้งการขาดสารอาหารบางชนิด ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบรังแคป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่นี่มีคนเขียนอย่างนี้จริงๆคือเราเข้าใจแล้วเขาต้องการหมายความว่าไงลองแก้สิครับแก้แก้ สาเหตุนะครับสาเหตุ ของรังแคหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดรังแคหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดรังแคปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดรังแคอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะแต่ไม่ใช่องค์ประกอบนะแต่เรารู้ว่าเขาต้องการความหมายความว่าคืออะไรคืออะไรนะครับเอาละข้อสอง อันนี้ไม่ถึงกับยากมากแต่ว่า ผมเองที่ใช้ผิดแล้วพี่นงรักแก้ <laughs> ตอนแปลงสื่อไอน์สไตน์ เขาพยายามให้เหตุผลอย่างเข้มข้นว่าโอ้โห <laughs> อย่างหนักแน่นโอ้โหเยี่ยมครับอย่างเยี่ยมเยี่ยมอย่างหนักแน่นนะฮะหรืออย่างชัดเจนได้ไหมครับอ่าอย่างนี้ก็ได้แต่อย่างหนักแน่นจะดีกว่าด้วยนะ เขาพยายามให้เหตุผลอย่างหนักแน่นว่านะครับไม่เข้มข้นนะ อ่ะข้อสามอันนี้สนุกเลย แผ่นดินไหวเป็นของคนไทยเอ้ยโทษที <laughs> แผ่นดินไทยเป็นของคนไทยนี่แกล้งอ่านผิดฮะดูว่าหลับหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ช่วยรักษาพระสุธานี้ไว้ ก็จะไม่มีธรณีอยู่ต่อไปโอ้โห มาแบบคือขึ้นต้นมาดีฮะจบได้ลิเกเลยนะครับ <laughs> อ่ะแก้หน่อยครับแก้หน่อยแก้หน่อย แผ่นดินไทยเป็นของคนไทย ถ้าไม่ช่วยรักษาไว้พอไหม พอพอนะเราก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่ต่อไปโอเคไหมนะอันนี้เรียกว่าเป็นการใช้คำที่มีระดับภาษาต่างกันและผิดบริบทนะครับคือคำคำหนึ่งแบบว่ากลางๆคำหนึ่งโอ้โหคำสูงซึ่งมันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้นะความหมายไม่ผิดก็จริงแต่ว่ามันมันตลกนะฮะ อ่ะมาดูอันนี้สนุกนะครับนะ คุณลุงเจ็บกระเสาะกระแสะมานามาหลายปีเมื่อสองวันก่อนท่านต้องเข้าโรงพยาบาลเราคาดหวังกันว่าเจ็บคราวนี้ท่านคงอยู่ได้อีกไม่นานโอ้ ไอ้หลานคนนี้มันน่ามันน่าเลี้ยงไว้ไหมฮะเนี่ย <laughs> อ่ะแก้หน่อยครับแก้หน่อยเรา เราเอ้ยเราเราหวังเลยเหรอ <laughs> เราเราคาดว่าใช่ไหมเราคาดว่าถ้าเราหวังนี่แสดงว่าเราเราต้องคิดสิเราแอบคิดนะฮะเดี๋ยวจะฮุบมรดกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ไม่ต้องเขียนออกมาก็ได้นะครับเดี๋ยวทนายเขารู้เขาฟ้องเป็นโมฆะนะฮะมรดกอดหมดเลย <laughs> ใช่ไหมครับ อ่ะลองลองผ่านนะครับผมลองผ่านเร็วๆนิดนึงนะฮะไปดูข้ออื่นนิดนึง อันนี้เจอบ่อยในวงการวิชาการเหมือนกันแล้วก็บางทีเป็นพวกนักเขียน ที่เป็นพวกหนังสือพิมพ์นี้นะฮะข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ด ปัญหาดังกล่าวผู้เขียนคิดว่าแก้ยากแต่ถ้าจะแก้ก็ง่ายนิดเดียว ฟังแล้วมันเหมือนมันไม่ผิดนะแต่ว่าอาจารย์ว่ามันมันขัดไหม ตกตกตกลงนี่ผู้เขียนมันคิดว่ายากหรือง่าย ไม่รู้เนาะ <laughs> ไม่รู้ ลองปรับสิครับปรับ ปัญหาดังกล่าวทำไมครับ ปัญหาดังกล่าวดูเหมือนแก้ยาก ใช่ไหมเออซึ่งถ้าคิดจะแก้ก็น่าจะง่ายหรือไม่ยากมากนักหรือง่ายนิดเดียวทำนองนี้นะครับคือเอาสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าตอนแรกบอกยากหลังบอกง่าย แบบนี้นี่เจอนะครับอาจารย์ครับลองลองดูนะฮะบางทีเราเจอบางทีตัวเราเองแหละ อาจ <laughs> จะเขียนแบบนี้ออกมา เอาละลองมาดู ข้อสิบแล้วกันข้อสิบน่ารักนะครับนะ ดอนคิโฮเต้เดินทางเหนื่อยอ่อนมาทั้งวันจึงบอกซานโชว่าค่ำนี้เราจะหาโรงเตี๊ยมพักสักคืน ดอนคิโฮเต้เดินทางประเทศไหนครับเนี่ย สงสัยไปเมืองจีนเนาะพอเขาลงเตี๊ยมครับก็ไปสั่งเซลเออร์บอกขอมันโถสองจาน <laughs> กำลังหิวจัดเลย <laughs> นะแก้โรงเตี๊ยมเป็นที่พัก หรือโรงแรมหรืออะไรก็ตามนะครับที่ที่เหมาะสมนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของความไวในการใช้ภาษานะครับซึ่งซึ่งอยากจะฝากเอาไว้เท่านี้นะครับว่าเดี๋ยวตอนเราพูดพูดเนี่ยอาจจะเล่นๆได้แต่ว่าตอนเราเขียนเนี่ยต้องระวังนะครับ เอาละครับผมมีเวลาไม่เยอะแล้วนะครับเอาไงดีขอคำถามหรือว่าขอคอมเมนต์หรือใครอยากจะได้อะไรผมเตรียมเรื่องมาอีกนิดหน่อยนะฮะซึ่งไม่รู้จะสนใจหรือเปล่าหรือว่าอาจจะหิวข้าวนะครับ สงสัยคนพูดหิวเอง นะฮะ ผมเตรียมอันนี้มาด้วยแหละ อาจารย์ดูนี่สิ ลองมาเล่นกันหน่อยไหมคลาสสิกมากมันคืออะไรครับอันนี้ ไหนลองเปิดเมื่อคืนนี้นอนอิ่มพอสมควรนะนะเก็บประจุมาพอสมควรแล้วนะฮะ นี่ใช้ระบบพาราแมกเนติกนะฮะความไวสูงนะฮะสามารถตรวจจับสารระดับไมโครกรัมได้แต่เครื่องนี้ดีกว่านะเครื่องนี้ผมใส่การ์ดอ่านจิตใจเข้าไปนะหรือว่าอ่านอนาคตเข้าไปไหนลองชี้อาจารย์คนที่ได้เลื่อนสองขั้นปีนี้โอ้โหไปทั้งห้องเลยอะ อาจารย์ครับจำได้ไหมตัวอะไรจำได้มันคืออะไรครับนี้ เครื่องตรวจจับระเบิดนะครับจะเล่าให้ฟังสั้นๆเป็นอย่างนี้ครับ เครื่องนี้นะฮะเครื่องนี้นะครับ จริงๆไม่ใช่ จี สองร้อย นะเป็นตัวเลียนแบบนะฮะ ราคานะครับถ้าเกิดว่าใช้อาจารย์ดูสีสีสีถลอกเห็นไหมเนี่ย ใช้แป๊บ <laughs> ท่อ พี วี ซี นะฮะมาทาสีนะครับมีคนทำให้ลุงออสนะเป็นนักประดิษฐ์นะราคาประมาณสามร้อยบาทนะครับนะแต่ว่าประสิทธิภาพในการหาเครื่องระเบิด เท่ากับ เครื่องราคา เจ็ดแสน อาจารย์เข้าใจที่ผมพูดไหมเนี่ย สามร้อยบาทนะฮะแต่หาได้เท่ากันแสดงว่าไอ้เจ็ดแสนมันทำไมมันชี้ทำไม มันชี้มั่ว <laughs> นะครับทีนี้ สั้นๆคือว่านะครับอย่างนี้ครับ เครื่องนี้เคยเป็นประเด็นเมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อนนะครับสองปีก่อนนะฮะแล้วก็มี คนสนับสนุนเยอะเลยนะครับเช่นบ้านนี้ไม่มีระเบิดอันนี้มีระเบิดใช่ไหมอันนี้คือมีสีเทาๆไอ้สีจางๆระบายไปก็ถูกชี้นะฮะเอาไปชี้ครับอ่าชี้เลยนะลงไปทางใต้ชี้ชี้ เจอเจอนี่หนึ่งเจอสองโอ้โหนี่เห็นไหมเครื่องมีประสิทธิภาพสูงมาก เจอต้องสอง บ้านที่มีระเบิดอยู่ เราช่วย save ชีวิตคนไปหลายสิบคนหรือเป็นร้อยคนที่อยู่ในบ้านนั้นใช่ไหมพอพูดงี้ปั๊บนี่โอ้โหได้ใจคนเลยใช่ไหมแต่อาจารย์ครับดูนี่ ไอ้บ้านที่มีระเบิดชี้ไหม ไม่ชี้แต่ว่าไอ้บ้านที่ไม่มีระเบิดทำไม ก็ชี้เฮ้ยมันต้องผิดพลาดกันบ้างสิอุปกรณ์พวกนี้มันก็ต้องทำงานผิดพลาดกันบ้างใช่ไหมแต่ว่ามัน save คนได้เห็นไหมเนี่ยมัน save คนตรงนี้ไงเห็นไหมซื้อต่อไปนะฮะเครื่องเจ็ดแสนถ้าใส่ full full option ก็ล้านสี่ <laughs> นะครับ รวมเหมาเบ็ดเสร็จไม่กี่พันล้านเองนะฮะ <laughs> เอทำไงดีทำไงดีนะฮะอาจารย์เจษฎาเนาะหลายคนรู้จักนะครับตอนนี้ก็ยังบู๊เรื่อง pseudoscience อยู่วิทยาศาสตร์ปลอมนะครับเมื่อเช้านี้อาจารย์แอนก็พูดถึงวิทยาศาสตร์ปลอมนี่เนาะหนองหนึ่งที่กุ้งกับวิตามินซีใช่ไหมกรดแอสคอร์บิกซึ่งทำให้เห็นในระดับหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะมันมีข้อสงสัยอยู่นะว่าเคลมนี่มันจริงจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเอาแบบแท้ๆเลยเนี่ยต้องตรวจสอบเยอะเลยนะครับนะ อาจารย์ครับในฐานะนักฟิสิกส์เนี่ยพอผมเห็นพวกนี้นะฮะพวกประเภท static electricity ไฟฟ้าสถิต paramagnetic พวกนี้นะฮะหรือตรวจได้ไกลเป็น สี่พัน เมตรในอากาศนะฮะตรวจสารแบบพิโคกรัม สิบกำลังลบสิบสองเนี่ย ส่ายหน้าเลยฮะแบบ <laughs> ส่ายหน้าบอก มัน <laughs> มันของมันของของปลอมนี่หว่านะของปลอมนี่หว่าแล้วก็พอเอ็กซเรย์ก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ ตอนช่วงที่นายคุณอภิสิทธิ์นะครับเป็นนายกอยู่เนี่ยก็มีการพิสูจน์กันด้วยวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วบอกว่าด้วยคณิตศาสตร์ นะครับคณิตศาสตร์อาจารย์ยังจำวิธีการคร่าวๆได้ไหมครับมีใครจำได้ไหมทำไง เครื่องตรวจเนี่ย หลักการหลักการเขาทำยังไงครับ เขาทำแบบนี้ครับคร่าวๆคือว่า เขานำเอาผงระเบิดนะครับไปใส่ห่อไว้นะครับชั่งน้ำหนัก แล้วไปใส่ไว้ในกล่องกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกล่องอีกสามกล่อง ใส่ผงแป้งเป็นตัวหลอกน้ำหนักเท่าๆกันมันจะได้แบบว่ามีไม่มีข้อกล่าวหาไงกล่องเหมือนกันเลยผงแป้งน้ำหนักเท่ากันนะอะไรเงี้ยนะฮะ กล่องพวกนี้นะครับก็ใส่เรียกว่า label อาจจะ A B C D กขคงแล้วแต่ไม่เป็นไรมีสี่กล่องนะเอาไปไว้ที่มุมห้องนู่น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 กว้างๆเลยให้ห่างกันเลยนะแล้วก็ ในการหาครั้งที่หนึ่งก็ทหารก็ซึ่ง เชื่อมั่นว่าตนเองเนี่ยถูกได้รับการฝึกมาอย่างดีแล้วนะฮะใช้มาหาระเบิดทางใต้ที่หายาเสพติดมาเยอะแยะก็ไปชี้เป้านะสมมุติว่าซ่อนไว้ที่ตรงนู้นแล้วครั้งที่ครั้งที่หนึ่งเนี่ยชี้โดนปึ้งแล้วตอนหลังไปตรวจเจออ่าก็ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าซ่อนไว้ตรงนู้นแล้วไปชี้ตรงนู้นอันนี้ก็ศูนย์แต้ม ทำอย่างนี้ไปยี่สิบครั้ง นะครับยี่สิบครั้งนะครับยี่สิบครั้ง นะครับยี่สิบครั้ง อาจารย์ครับคนจริงเนี่ยเราก็เป็นครูอาจารย์แล้วก็อาจารย์เป็นเป็นครูอาจารย์ผมเองไม่ใช่เราก็สอนหนังสือเราเรียนหนังสือมามานานอันนี้ก็เหมือนทำข้อสอบเนาะ สี่ choice นะฮะสี่ choice ยี่สิบข้อ สมมุติว่า ผมเป็นเด็กเกเร ไม่ยอมอ่านหนังสือไม่ยอมเรียนหนังสือแล้ววันนี้ต้องสอบต้องไปกา choice ผมก็กามั่ว เดาหมดเลยขอไข่หมดแล้วกัน <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ในการกามั่วเนี่ยโอกาสที่ได้คะแนนโดยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งใน สี่ หนึ่งในสี่ก็ยี่สิบข้อหารสี่เหลือห้าโดยเฉลี่ยคุณประมาณห้าบวกลบสักนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมนะถ้าใครเดาถูกได้เยอะมากก็ไอ้นี่มันแปลกมันเก่งเนาะ <laughs> นะครับ เรามาทำการทดลองกัน อาจารย์ครับเดี๋ยวขอสตาฟของ ศูนย์ซินโครตรอนนิดนึงช่วยแจก ให้คนละแผ่นนะครับนะเดี๋ยวเหลือมาคืนนะครับคนละแผ่นนะคนละแผ่น เตรียมปากกากันไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีใครจะเล่นเกมหนูมนหนูนี้เล่นด้วย <laughs> อาจารย์ดาวสลับเหรอฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตกลงกันก่อนว่าจะทำอะไร อาจารย์ครับที่อาจารย์จะได้ไปนะครับก็เหมือนกับบนบนจอนี้นะครับ จะมีเรียกว่าเลขหนึ่งถึงยี่สิบในแต่ละข้อนะครับในแต่ละตัวเลขก็มี choice A B C D ซึ่งเปรียบเสมือนกล่อง ซึ่งจะมีอยู่กล่องหนึ่งซ่อนระเบิดเอาไว้อีกสามกล่องตัวลวงถ้าเป็นข้อสอบก็คือข้อไหนถูกนั่นเองนะนะ ทีนี้ผมอยากจะขออาสาสมัครหนึ่งท่านนะครับในนี้นะครับผมจะได้ไม่ถูกกล่าวหาว่าเตรียมหรือไงเป็นคนซ่อนระเบิด นะใคร ซ่อนระเบิดคนซ่อนระเบิดทำไงครับก็มาถึงปั๊บก็อาจจะไปแอบมุมห้องตรงนู้นนะฮะแล้วก็ อ่าข้อหนึ่งข้าพเจ้าจะซ่อนไว้ที่ตัว D ข้อสองซ่อนไว้ตัว A แล้วก็กาไปกาไปได้ให้คนอื่นเห็นนะแต่คนอื่นเนี่ยนะครับอาจารย์ครับอาจารย์เชื่อเรื่องพลังจิตไหม ถ้า <laughs> อาจารย์เชื่อเรื่องพลังจิตอาจารย์ก็มองหน้านะครับมองหน้าแล้วก็อ่านจิตใจเขาอ๋อข้อหนึ่งเหรอนี่ดีแน่ๆเลยเนี่ยนะอาจารย์ก็ถูกเยอะเลยนะครับอาจารย์ไม่เชื่อพลังจิตอาจารย์ก็นั่งเทียนนะแล้วกามั่วๆดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับนะเอาละขอหนึ่งท่านครับขอหนึ่งท่าน มาเลยมาเลย เย้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมากครับแหมอาจารย์ active ดีมากชอบชอบชอบอาจารย์สุรเชษฐ์นะครับอาจารย์ครับอ่าใบนี้เลยครับนะ เดี๋ยวอาจารย์สุรเชษฐ์นะครับจะเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นจะไปซ่อนระเบิดไว้ตามจุดต่างๆนะครับ <laughs> แซวแซวแซวอาจารย์ บนเวทีเลยครับอาจารย์อ่าจะไม่เคยเห็นอาจารย์ปากกาอยู่นี่นะครับ นะครับ อาจารย์อย่าส่งซิกแนวนะ
ผมชอบตรงแถลงข่าวที่บอกว่า ในห้องนี้มีสารปนเปื้อนนะโอ้โห ชอบมากเลย
อาจารย์จำแม่นอาจารย์จำแม่นอ้าวโอเคครับอาจารย์ลงมือเลยครับ
ครูฟิสิกส์ผมจะทำยังไงเนี่ยมีสารปนเปื้อนเนี่ย
อ้าวเลยครับอ่ะลุยเลยครับอาจารย์ซีฟก็
กานะครับมองหน้านะครับว่าผมจะกาข้อถึงข้ออะไรนะครับ
เรา นี่นะฮะมองตรงกลางหน้าผากเลยนะครับดูว่ามีตัวเลขอะไรโผล่มา <laughs> แสบตาเล็กน้อยนะฮะแซวหน่อย
พลังจิตนะครับกาไปเลยครับยี่สิบข้อครับ
ปากกาเหรอเดี๋ยวอ่ะลูกสาวจะเล่นด้วย ลูกสาวอยากเป็นนักตรวจระเบิด
ครับผม ผมแรนดอมนะครับผมแรนดอมบอกใบนะครับผมเสร็จแล้ว
อ่ะอ่านใจเลยอ่านใจเลย
อ่านใจอ่านใจนะครับ
นี่หรอ ขอให้พ่ออันหนึ่งพ่อเอาไว้จด ขอสีเขียวไว้พ่อ เอาละครับ
Finish
อาจารย์สุเชษฐ์ได้ ลักลอบวางระเบิดไปตามจุดต่างๆ
ครับ
แล้วเรียบร้อยพวกเราอ่านใจกันแล้วใช่ไหม
ไม่มีสารปนเปื้อนครับในห้องนี้ครับ
โอเคเดี๋ยวใช้ซิงโครตอนตรวจ ตรวจเจอเหรอวะ เอาละ โอเคเนาะ
ครับผม
ให้อาจารย์สุเชษฐ์เป็นคนเฉลยเองเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมเป็นคนนับว่าว่ากี่ข้อเอาครับอาจารย์ครับเดานะอ้าวข้อหนึ่งอ่ะ
อาอาจารย์ทำติ๊กในนี้ ข้อหนึ่งบีบอย
อ้าวใครได้เย่หน่อยเย
เย่หน่อยเย่หน่อ่ยเออ
โอ้โหเย่โอ้ตรวจเจอระเบิดไป
ข้อสองบีบอย ตำแหน่งที่สาม A N เย่ เออ
เจอระเบิดไปหนึ่งคน
ครับ ข้อสี่ A N ข้อห้า C cat ข้อหก D dog ข้อเจ็ด C cat ข้อแปด C cat ข้อเก้า B boy ข้อสิบ B boy สิบหนึ่ง C cat สิบสอง B boy สิบสาม B boy สิบสี่ A N สิบห้า B boy สิบหก B boy สิบเจ็ด C cat สิบแปด B boy สิบเก้า B boy และ แต่แท้ๆอาจารย์มณะได้ถึงสิบข้อยัง
ยี่สิบยี่สิบ
<laughs> ข้อสุดท้ายนะครับดีด็อกครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณอาจารย์สุเชษฐ์นะฮะเดี๋ยวมาดูต่อขอบคุณมากครับผมให้อาจารย์นิดนึงเอาละครับมา คราวนี้เราจะมาดูกันนะครับ เราจะมาดูกัน <laughs> เราจะมาดูกัน อ้าววงเลยครับว่าได้กี่ข้อแต่ละแต่ละท่านนะครับ เอาละครับใคร สามารถหลบได้หมดเลยคือตอบถูกศูนย์ข้อ ความจริงเนี่ยถ้าเป็นผมถือว่าเก่งนะเหมือนกับอ่านใจได้ไงเฮ้ยเราอยากดังเราเลยแกล้งหลบนะอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นแบบคนทำข้อสอบว่ารู้ว่าข้อสอบอาจารย์ออกว่าอะไรก็เลยว่าหมั่นไส้อาจารย์ก็เลยแกล้งตอบผิดซะอย่างนั้นนะ <laughs> จะได้ศูนย์ที่ดังๆไง <laughs> อ่าถูกศูนย์มีศูนย์ถูกหนึ่งครับถูกหนึ่ง เฮ้ยอาจารย์แอนเหรอ <laughs> อาจารย์แอนถูกกันหนึ่ง เห็นไหมอาจารย์แอนสมอาจารย์แอนเลยฮะอาจารย์แอนไม่ชอบเดาเห็นไหมฮะ <laughs> ถูกแค่หนึ่งเลย <laughs> ถูกสองครับถูกสอง อ่าหนึ่งคนหนึ่งคนถูกสาม สองคน ถูกสี่เดี๋ยวใครช่วยผมนับหน่อยเยอะนิดนึงใครช่วยผมนับฝั่งนี้แล้วกันผมนับฝั่งนี้ สองสามสี่ห้าฝั่งนี้ห้า ฝั่งนี้ห้าเหมือนกันสิบคนแน่โอ้โห นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งมีใครจำตอนที่เขาทดสอบจริงๆได้ไหมฮะที่บ้านวิสาสินทรแล้วนายกพิสิทธิ์บอกว่าจากการ ทดสอบทั้งหมดยี่สิบครั้งได้ผลทางสถิติอะไรอย่างนี้ถูก ทหารสามารถหาระเบิดได้กี่ครั้งจากยี่สิบครั้ง สี่ครั้งเพราะฉะนั้นใครตอบถูกสี่ครั้งมีประสิทธิภาพเท่า จี ที สองร้อย <laughs> ผมพูดเล่นนะผมพูดเล่นผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมผมแกล้งพูดไง <laughs> จะจำตัวเลขแม่นๆโอเคนะเมื่อกี้สิบท่านนั้นจะมีประสิทธิภาพเท่า จี ที สองร้อยตัวจริงนะครับนะ ใครถูกห้า โอ้โหผมนับฝั่งนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดฝั่งนี้เจ็ด เจ็ดสี่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดอ้าว อันนี้ก็เดาแท้ๆเลยเนาะ <laughs> ตามค่าเฉลี่ยเนาะและเก่งกว่า จี ที สองร้อยด้วยเนาะ <laughs> ใครถูกหกครับหก อ่ะผมนับฝั่งนี้มั่งแหมฉลาดเลยนับน้อยกว่าหนึ่งสองสาม ฝั่งนั้นเท่าไหร่เจ็ดสิบนะครับสิบอ่าสิบ ใครถูกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้านั่นสองใช่ไหมห้านะถูกเจ็ดมีห้าใครถูกแปด หนึ่งสองสอง ใครถูกเก้า ศูนย์ ใครถูกตั้งแต่สิบขึ้นไปอุ้ยมีเหรอเดี๋ยวกันนะ เสื้ออาจารย์เสื้อเขียวเท่าไหร่ครับ สิบนะถูกสิบหนึ่งคนใช่ไหมถูก ถูกสิบเหมือนกันสองคน สามคนเลยโอ้โห ใครถูกสิบเอ็ด ใครสิบเอ็ดขึ้นไป ไม่มี อาจารย์ครับผมสรุปให้นิดหนึ่งนะถูกศูนย์ศูนย์ถูกหนึ่งอาจารย์แอน <laughs> พอดีพอดีแหมอาจารย์โดดเด่นมากเลยจำได้เลยถูกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนนะครับถูกสามสองคนถูกสี่สิบคนเออนะถูกห้าสิบเอ็ดคนสูงสุดนะก็โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหมคณิตศาสตร์ทำงานแล้วนะนี่ไม่ไม่เหมือนลุ้นเหมือนตอนที่วันเกิดเนาะอันนี้อันนี้ทำงานค่อนข้างดีทีเดียวถูกหกสิบคนเห็นไหมสิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบถูกเจ็ด ห้าถูกแปด สองถูกเก้า ศูนย์ถูกสิบ สามถูกมากกว่าสิบไม่มีนะครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวใครถูกมากกว่าสี่ขึ้นไปคือเก่งกว่า จี สองร้อยนี่เดี๋ยวไปสมัครงาน กับทหารตำรวจ <laughs> ไปตรวจระเบิดลงใต้เลยครับอาจารย์ครับยิ่งถูกสิบ สิบฮะถูกสิบสามคนใช่ไหมฮะไปสมัครงานที่นั่นนะฮะ ที่ <laughs> นิติวิทยาศาสตร์นะฮะไปช่วยเขาตรวจระเบิดเลยสารเสพติดพวกนี้นะครับ อาจารย์ครับมีบทเรียนบางอย่างนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอใช้เวลาสักสามสี่นาทีนะครับจบตรงนี้เลย ทหารเขาไม่ยอมอ่ะตอนนั้นเขาบอกว่าขอแก้มือหน่อยเถอะ ขอแก้มือหน่อยเถอะครั้งนี้เนี่ยอาจจะเตรียมตัวมาไม่ดีถูกสี่ครั้งก็เลยพลาดขอแก้มือสักทีนึงนะ เนี่ยแล้วก็มีทหารระดับผู้ใหญ่คนนึงบอกว่างี้บอกว่า ค่าเฉลี่ยมันห้าใช่ไหมถ้าถ้าเกิดว่าทดสอบอีกครั้งเนี่ยได้มากกว่าห้าเช่นได้หกได้เจ็ดก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เออ อาจารย์ครับถ้าเราฟังคำพูดแบบนี้โอเคไหม ถ้าถูกมากหกเราเดามั่วๆได้สิบ สิบเลยเนาะอาจารย์ครับนั่นคือวิธีที่อาจารย์เรียนมาป่ะครับคือแบบตั้งแต่เรียนมาได้สิบเต็มยี่สิบ <laughs> แซวนะแซวแซวแซวครับแซวแซว ความจริงถือว่าเก่งนะยี่สิบข้อสี่ choice ได้ครึ่งหนึ่ง โอ้โห <laughs> นะครับไม่ได้นะครับอาจารย์ไม่เนาะไม่ได้คราวนี้มาดูกราฟสุดท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ การทดลองนี้จริงๆนะเลียนแบบเอ่อเรียกว่าเป็น lab Sandia National Lab ของอเมริกาซึ่งเป็น lab ที่ทดสอบ พวกอาวุธทางการทหารนะครับ เขาคิดคณิตศาสตร์แล้ววิธีการทดสอบง่ายๆนี้ขึ้นมายิ่งก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะซับซ้อนเทียแต่ว่าวิธีการคิดเนี่ยเรียบง่ายแบบนี้เลยนะครับ นี่คือจำนวนครั้งในการตอบถูกหรือเดาถูกเดาถูก สมมติว่าทดสอบยี่สิบครั้งโอกาสเดาถูก เดาไม่ถูกเลยก็มีหนึ่งครั้งก็มีใช่ไหมอาจารย์แอนทำให้ดูแล้วสอง สองก็มีสามก็มีแต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ห้าแล้วก็ค่อยๆลงไปอย่างนี้นะครับ อาจารย์ครับสมมุติว่าเราใช้เหตุผลในทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็เราเป็นคนให้คำแนะนำกับคนที่จะซื้อนะครับสมมติอาจารย์แบบไปเป็นที่ปรึกษาเขาเชิญอาจารย์ไปเป็นมาเป็นที่ปรึกษาของกระทรวง <laughs> กลาโหมหรือว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์หน่อยสิเราจะซื้อไอ้เครื่องแบบทำนองนี้ ถ้าใช้การทดสอบแบบนี้เนี่ยเราควรจะมีเกณฑ์สักเท่าไหร่ดีถึงจะเรียกว่ายอมรับได้ว่ามันน่าจะไม่ใช่การเดา อาจารย์ว่าเท่าไหร่ครับคืออย่างนี้หมายความยังเดาถูกได้นะห้าก็ได้เดาห้าเดาหกเจ็ดแปดอาจารย์ว่าใช้เกณฑ์ถ้าถูกกี่ครั้งดีครับ ดูกราฟเลยครับดูกราฟ เก้าก็ยังเดาได้นะ สิบสองหรือถ้าจะให้มั่นใจก็สิบสามขึ้นไปอันนี้เป็นเป็นวิธีวิธีแบบวิชวลคือในทางคณิตศาสตร์มันจะมีวิธีบอกว่าถ้าถูกประมาณสองในหมื่นครั้ง เนี่ยถือว่าโอกาสที่จะเดาถูกอย่างนี้ยากมากเลย นะถือว่ามันน่าจะผ่านเกณฑ์คณิตศาสตร์แล้วค่อยไปดูกันว่าฟิสิกส์มันทำงานยังไงแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าสิบสามซะแล้วเช่นต่อให้คุณเดาถูกสิบครั้งอย่างที่เมื่อกี้พวกเราทำกันสามคนก็ตามเถอะหรือแม้แต่ถูกสิบเอ็ดครั้งสองครั้งก็ยังถือว่ามีโอกาสที่เดาแบบนั้นได้นะแต่เมืองไทยบอกว่าเอาแค่เจ็ดหกเจ็ดครั้งก็พอแล้วนอนะไหวไหวไหวอย่างเงี้ยนะ ครับโอเคครับลองไปเล่นๆดูนะครับทีนี้ผมอยากจะชวนปิดการสัมมนานี้ด้วยอันนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวคงต้องขอปิดไฟในห้องนิดหนึ่งนะครับนะ ไฟห้องนิดหนึ่ง อาจารย์ครับวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราจะมองเป็นกายภาพเป็นเคมีฟิสิกส์เป็นคณิตศาสตร์อย่างนี้ก็ได้ แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าอย่างนี้นะไม่รู้ผมพูดถูกป่ะนะหรือว่าผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะ ที่สุดแล้วมันมันเล่นกับความรู้สึกหรือจิตใจคนเรานะทั้งตรรกะสมองและความรู้สึกของเรานะต่อไปนี้เนี่ยเป็นการเล่นกับจิตวิทยามากกว่านิดนึงแต่ก็ใช้การมองด้วย ที่เห็นต่อไปนี้นะครับเรียก Gestalt Psychology เป็นจิตวิทยาที่รู้กันมานานแล้วนะครับ Gestalt เป็นภาษาเยอรมันนะฮะ หมายถึงว่า ผลรวมเนี่ยของสิ่งต่างเนี่ย มีมากกว่า เอามารวมกันธรรมดาอาจารย์ทำงานคนเดียวแยกๆกันเนี่ยนะฮะได้งานหนึ่งแต่ว่ามาช่วยกันปั๊บเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆโผล่มาเต็มเลยนะครับอยากให้อาจารย์ดูสักสองสามภาพต่อไปนี้นะครับแล้วเห็นอะไรหนึ่ง ตอบเร็วๆเลยนะครับสองสาม โอ้โหแหมตอบช้าเลยนะ เห็นอะไรเอ่ยเห็นอะไรเอ่ย เอางี้ใครใครเห็นแมวก่อน ใครเห็นหนูก่อน ใครสามารถเห็นแมวกับหนูได้พร้อมกัน ว้าวมีด้วยเนาะมีด้วยเนาะนะ <laughs> ไม่เป็นไร แมวกับหนูนะแมวกับหนูอ่าอีกสักภาพหนึ่งสองภาพนะครับหนึ่งสองสาม อันนี้ อันนี้ยากนิดนึง อุ้ยบอกได้เลยเหรอครับ โอ้โหอาจารย์บอกระบุพันธุ์ได้เลยเหรออาจารย์ตัวเอางี้ตัวผู้ตัวเมีย แซวแซวอาจารย์ผมแซว ผมแซวผมแซว ดาวเมเชียนนะดาวเมเชียน อันนี้อันนี้เป็นสาธิต Gestalt psychology นะครับคือว่าแต่ละแต่ละจุดดำๆถ้าเราดูแค่นี้เราดูแค่แต่ละส่วนเนี่ยเราดูไม่ออกคืออะไรแต่เรามองภาพรวมปั๊บเนี่ย เรียกว่าความหมาย meaning มัน emerge ออกมามันโผล่ออกมามันผุดออกมาในทางวิทยาศาสตร์นี่มันก็มีศาสตร์ของมันนะฮะเรียก complexity ครับพูดถึง emergence นะครับโผล่มาอันนี้นะครับหมาดาวเมเชียนเนี่ยกำลังดมอยู่ใช่ไหม นะเมื่อกี้ที่ผมแกล้งถามว่าเพศอะไรนี่หรือตัวผู้ตัวเมียนี่ผมแกล้งถามนะอาจารย์ถ้าอาจารย์ตอบได้ผมตกใจนะครับ <laughs> เพราะภาพนี้ไม่ควรจะดูได้นะครับ <laughs> เอาอีกสักภาพหนึ่งหนึ่งสองสาม วิ่งเครื่องบิน <laughs> อ๋อ รูปอะไรครับอาจารย์ วัววัววัวอาจารย์ชี้นิดหนึ่งเออ ตรงตรงไหนฮะตรงนี้อะไรตรงนี้อะไร ตา จมูกอ่าโอเคนี่วัวนะวัว <laughs> โอเคครับ ผมรู้สึกว่าอาจจะมีบางคนมองเป็นตัวเลขอยู่ <laughs> เดี๋ยวพอใกล้ๆวันที่วันนี้วันที่อะไรเนี่ย อุ้ย <laughs> พอดีเลย ไม่แน่นะคนไทยเนาะ พอใกล้ๆวันที่หนึ่งกับสิบห้าใช่ไหมสิบห้าสิบหกอะไรนี่เอาละมาเห็นเป็นตัวเลขมาเต็มไปหมดเลยนะแถวต้นไม้บ้างอะไรบ้าง เอาละครับ อันนี้ขอขอผ่านเร็วๆนะครับ Thatcher Illusion อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับถ้าอาจารย์เล่นกันนี้อาจารย์ดูออกไหมใคร นายก หญิงเหล็กของอังกฤษเสียชีวิตไปแล้วนะครับถึงแก่อสัญกรรมไปแล้วใช้คำนี้ดีกว่านะ น่ากลัวเนาะอันนี้เจอกันมาหลายสิบปีนะครับเรียก Thatcher Illusion อาจารย์ลองเล่นดูก็ได้ครับเอาเพื่อนเอาหน้าของคนที่เราไม่ชอบนะฮะ <laughs> เอามาเปลี่ยนตรงแถวตานะฮะแล้วกลับหัวให้เขาดูนะเขาดูดีอยู่พอกลับหัวปั๊บน่าเกลียดเชียวนะฮะ <laughs> เอาละขอจบด้วยสองภาพต่อไปนี้จะเป็นภาพที่สนุก เคยเห็นกันมาหมดแล้วทุกคนมีใครเห็นแบบนี้มั้งครับสมมติว่าในห้องที่ค่อนข้างจะแสงไม่อาจจะไม่มากพออาจารย์มองไอ้สว่างพอมองไปจุดหนึ่งปั๊บเนี่ย มันกลายเป็นจุดดำลอยอยู่แล้วมันก็ลอยออกไป เขาเรียก after image แล้วก็มีคำอธิบายทั้งทางเรียกว่า neuro นะครับแล้วทางการมองพวก vision ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมให้เล่นสนุกไปวิธีการคือแบบนี้ครับ ผมจะมีภาพสองภาพ ภาพแรกเป็นภาพขาวดำภาพสองเป็นภาพสีนะครับวิธีการคือหลับตาสักครู่พักสายตานะ แล้วพอผมบอกว่าลืมตามองภาพได้ปั๊บนะครับ ให้อาจารย์จ้องที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดไหนในภาพนะครับนะแล้วผมจะนับสิบวินาทีให้ แล้วพอ พอผมเปลี่ยนจอเป็นสีขาวปั๊บอาจารย์กระพริบตาถี่ๆลองกระพริบตาถี่ๆดูนะเดี๋ยวจะเห็นได้สนุกเอาละหลับตาเลยครับหลับตา ไหนดีใจนะฮะสามารถสั่งให้อาจารย์ห้องหลับตาได้ <laughs> ลืมตาแล้วมองที่ไส้หลอดไฟ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์ คราวนี้ก็พริบตาทีๆ สวยไหมสวยไหม สว่างไหม สว่างเลยเนาะ มีจุดดำๆด้วยใช่ไหมแต่ว่ามันอยู่นิ่งไหม ไม่มันจะลอยออกไปใช่ไหมจะลอยออกไปนะอันนี้เล่นกับเซลล์เรียกว่า เซลล์หลอดของเราเลยเนาะนะครับนะ เมื่อกี้มีใครไม่เห็นหลอดไฟส่องสว่างบ้างนะมีบางท่านหลับไปแล้วเรียบร้อยดีเหมือนกัน <laughs> นะดีเหมือนกันฮะถือว่ามีความสุขแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะ ภาพสุดท้ายนะครับภาพสุดท้ายอันนี้สนุกกว่าภาพขาวดำอีกปรากฏว่า after image เนี่ยภาพติดตาเนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะภาพขาวดำภาพสีก็ได้และภาพสีสวยด้วย นะครับเดี๋ยวจะมีภาพเป็ด ตัวหนึ่งนะฮะจะมาสะกดจิตอาจารย์ นะครับแล้วตอนที่บอกให้ให้ดูภาพเนี่ยให้อาจารย์จ้องตาเป็ดไว้นะฮะจ้องตาเป็ดเอาไว้นะครับนะอ่ะหลับตาพักสายตาก่อนพักสายตาก่อนหลับตา หลับตานะครับ เอาละพอหลับตาได้แล้วคราวนี้ก็ ลืมตาจ้องตาเป็ดสิบวินาทีจ้องตาเป็ดสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์คราวนี้ก็พริบตาทีทีมองจุดเดิมพริบตาที ใครเห็นเป็ดดัฟฟี่ดักตัวดำๆสีสวยๆบ้าง เย้ <laughs> เอาละครับขอบคุณมากใครใครไม่เห็นนี่ไปทำเองนะฮะ <laughs> ครับใครใครที่อาจจะไม่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้ทำเองไม่ยากเลยอาจารย์เอาภาพภาพหนึ่งนะครับนะภาพสีที่ชอบเนี่ยแล้วก็ไปใส่ในโปรแกรมพวก Paint พวกอะไรกันพวก Paint ง่ายๆเลยในในใน Windows นะครับแล้วกลับสีเขาแล้ว save